เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะเรียกว่าทำเอาหลาย ๆ คนแอบตกใจเฮ้ยเพราะว่าหลังผู้จัดนะคะ 247 Entertainment นะคะมีการแจ้งประกาศว่ามีการยกเลิกการแสดง MUTMAX แบบฟ้าผ่าเลยนะคุณผู้ชมค่ะแค่นั้นไม่พอยังมีเรื่องราวของดราม่าด้วยนะคะเพราะว่ามีแฟนคลับหลายคนเพราะว่าตอนที่เปิดตัวโปรเจกต์ต้องบอกว่ามีมาร์คต้วนแล้วก็มีน้องพีพีคราวนี้เอ๊ะทำไมก็เลยมีการถามไปทางผู้จัดว่าอ้าวแล้วทำไมบัตรแข็งไม่มีรูปน้องพีพีล่ะคือแฟนคลับก็สงสัยไงก็มีการถามโน่นนี่นั่น
อืม
เยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็เลยมันก็มีดราม่าแหละค่ะจนมีเห็นติดเทรน
ครับ
Twitter ด้วยเนาะส่วนอีกประเด็นก่อนหน้านี้น้องพีพีเพิ่งจะไปแบบโชว์เสียงเพราะๆโชว์เดี่ยวนะคะที่ประเทศจีนนะคะที่เทศกาลดนตรีเรียกว่าแฟนคลับเยอะมากถ้าใครได้มีโอกาสติดตามใน Twitter นะคือแบบเห็นแล้วภูมิใจแทนน้องมากเลยอะน้องจะภูมิใจขนาดไหนอะไรยังไงเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ทั้งหมดกันเลยค่ะ
กำลังใจเยอะเหมือนเดิมเลยครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้กลับ ไปอีกรอบนะครับแล้วก็จริงๆพี่ว่า คือทุกๆครั้งที่ไป festival อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกถึงแบบ ยังรู้สึกถึงพลังของแบบแฟนๆที่เขาแบบเฝ้ารอเราอยู่เลยอะไรเงี้ยรู้สึกถึงกำลังใจที่เขาส่งให้มาแล้วก็แรง support ที่มันมากขึ้นมากขึ้นทุกครั้งที่เราไปอะไรเงี้ยดีใจมากๆครับที่ได้กลับไปเจอทุกคนอีกครั้งบางคนก็ร้องไห้ด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออจริงๆเหมือนพอสิ่งที่เขารอเรามา3ปีอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไปทำ mission ตรงนี้ให้กับเขาแล้วด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆตัวเราเองอ่ะเราก็รอมา3ปีเหมือนกันนะที่จะได้มาเจอพวกเขาด้วยครับผม เดี๋ยวจะมี plan ตามออกมาเรื่อยๆครับผมประมาณช่วงปลายปีนี่แหละครับช่วงใกล้ๆปลายปีนี้ใกล้ๆนี้แล้วด้วยจริงๆใช่ช่วงนี้ก็จะบินบ่อยมากขึ้นครับผมช่วงนี้ก็จะเป็นงานต่างประเทศซะส่วนใหญ่ครับพี่ว่าเหตุการณ์อย่างนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับผมจริงๆแบบเขาก็พวกเราทุกคนก็พยายามทำงาน work กันตรงนี้กันหนักมากครับผมก็สรวนไหมอาจจะสรวนที่ว่าช่วงนี้แบบทำงานเยอะวุ่นๆนิดนึงเบอร์ๆหน่อยๆพี่ว่ารายละเอียดต่างๆอะไรเงี้ยก็ตามที่ทางบริษัท247 ใช่ไหมครับผมประกาศเลยครับผมเรื่อง detail อะไรต่างๆคือทางตัวเพลงแล้วก็ทางบริษัท PP Krit Entertainment เนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาตลอดนะครับผมแล้วก็ทำตามข้อสัญญาข้อตกลงทุกๆอย่างมาตลอดครับจริงๆพี่ก็รู้ไม่นานไม่ต่างจากที่ทุกคนรู้นะครับพี่ก็รู้ก่อนจริงๆประมาณแบบโอ้วันหนึ่ง2วันอะไรอย่างงี้เหมือนกันครับผมว่าจะมีการยกเลิกMUTMAX เกิดขึ้นครับก็เสียดายนะก็เตรียมโชว์ไว้แล้วด้วยจริงๆเราก็ซ้อมไปแล้วสักแบบประมาณแบบส่วนหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมจริงๆพี่ไม่รู้นะครับว่ามันเกี่ยวไหมว่าตรงนี้เป็นส่วนที่ต้องยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆตามที่เราตกลงกันไว้หรือตามที่เราคุยไว้คือจริงๆพี่รับงานนี้ไปในฐานะ guest คนหนึ่งที่ไปขึ้นโชว์นี้แล้วก็ต้องทำโชว์นี้ด้วยครับผมเราไม่ได้รู้มาก่อนว่าจริงๆมันจะมีในเรื่องของบัตรแข็งมันจะมีเรื่องของ benefit หรือว่าเป็นเรื่องของแบบการทำที่ เป็นเหมือนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยสิ่งเนี้ยเราไม่ได้รับรู้มาตั้งแต่แรกครับผมเราก็ทำโชว์แล้วก็ทำหน้าที่ของเราในส่วนที่เรารับผิดชอบให้ดีที่สุดครับพี่สงสารแฟนๆที่เขามาจากต่างประเทศมากกว่าครับผมที่เขาจองตั๋วจองบัตรมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางคนคือไม่ได้มาแค่แบบในประเทศอะไรอย่างเงี้ยบางคนต้องบินมาบางคนมาจากแบบประเทศนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่สงสาร แฟนๆมากกว่าที่แบบเหมือนเขาแบบเขาตั้งใจมาดูเราแล้วก็สุดท้ายงานนี้ได้ถูกการยกเลิกเกิดขึ้นครับ อย่าตีกันเลย รักกันไว้ดีกว่า พี่รักทุกคน ขอบคุณแล้วกันครับ ขอบคุณที่ตั้งใจมาดูโชว์ MUT Max นี้ด้วยนะครับ ผมขอบคุณที่แบบให้การ support ตัวพีด้วยแล้วก็ทาง MUT ด้วยนะครับ จริง ๆ พี่ๆแบบทางทีม MUT เนี่ยน่ารักทุกๆคนเลย แม่ปุ้ย พี่แอน หรือว่าแบบพี่ๆนางงามทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเชื่อพี่ว่าเขาน่ารักมากๆแล้วเป็นคนที่มีความสามารถนะครับผมที่จริงได้แม่ปุ้ยได้ติดต่อมาแล้วนะครับได้โทรมาแบบว่าแบบเหมือนแบบเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมาถามไถ่ก็น่ารักมากๆครับผมก็โอเคครับพี่ว่าจริงๆไม่มีใครอยากให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหรอกจริงๆนะครับก็ย้ำอีกรอบแล้วกันก็ที่จริงพี่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากร่วมงานอยู่แล้วครับผมเวที MUT อะไรเงี้ยพี่ก็เห็นมาตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วอยากก็พี่เชื่อว่าแบบถ้าครั้งหนึ่งแบบได้ไปร่วมงานด้วยกันก็จะเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับ